สวัสดีครับช่อง suanoi monggonnoi วันนี้ผมมาซื้อเครื่องเขียนให้กับลูกที่ร้านสมใจ ราชพฤกษ์เขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานครครับออกจากร้านเครื่องเขียนตรงนี้เดี๋ยวจะพาทุกท่านเดินทางไป ร้านโฮมโปรราชพฤกษ์ ตำบลบางขุนกอง อำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีครับเดี๋ยวเรามาดูเส้นทางการเดินทางออกจากตรงนี้เข้าสู่ทางคู่ขนานถนน ราชพฤกษ์มุ่งหน้าตรงไป อย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง suanoi monggonnoi ด้วยนะครับ เดี๋ยวเบี่ยงขวาข้างหน้าครับเบี่ยงขวาไป เข้าสู่ถนนราชพฤกษ์ขึ้นสะพานข้ามคลองมหาสวัสดิ์ สุดเขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานครเข้าสู่เขตอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีครับ เดี๋ยวข้างหน้าครับได้เบี่ยงขวากัน ดูศึกษาเส้นทางกันไปเรื่อยๆครับ ดูกันไปเรื่อยๆเบี่ยงขวาข้างหน้านี้แหละครับเบี่ยงขวาถ้าซ้ายตรงไปจะไปถนนสวนผักครับ เราเบี่ยงขวาเพื่อเข้าสู่ถนนราชพฤกษ์ ไปโฮมโปรบางกรวยกันครับ ไปเรื่อยๆศึกษาเส้นทางกันไปเรื่อยๆ เบี่ยงขวาตรงนี้ครับเบี่ยงขวา เบี่ยงขวาเข้าสู่ถนนราชพฤกษ์มุ่งหน้าตรงไปขึ้นสะพานข้ามคลองมหาสวัสดิ์ครับ ขึ้นสะพานข้ามคลองมหาสวัสดิ์สิ้นสุดเขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานครครับ ข้างล่างเป็นคลองมหาสวัสดิ์กับถนนสวนผักครับ มองไปด้านซ้ายเป็นคลองครับคลองมหาสวัสดิ์ ลงจากสะพานเข้าสู่เขตอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีข้ามจังหวัดแล้วครับ มุ่งหน้าตรงไปเรื่อยๆครับ ไปถนนรัตนาธิเบศร์ ก็ตรงใช้เส้นนี้ตรงไปครับถนนรัตนาธิเบศร์ เราขับตรงไปครับ เดี๋ยวไปเบี่ยงออกข้างหน้าก่อนถึงทางลอดถนน นครอินทร์ครับมีทางเบี่ยงออกซ้ายข้างหน้าเดี๋ยวเราเบี่ยงออกข้างหน้าครับ ไปโฮมโปรเบี่ยงออกซ้ายข้างหน้าครับทางออกใช้ทางคู่ขนานถนนราชพฤกษ์ เบี่ยงออกซ้ายแล้วขับตรงยาวไปเรื่อยๆครับ ข้างหน้าด้านซ้ายเป็น The Crystal SB ราชพฤกษ์ครับห้างคริสตัล เราไม่เลี้ยวเราขับตรงไปไปโฮมโปรครับ ไปถนนนครอินทร์อีก1 กิโลเมตรครับ เราขับตรงไปเรื่อยๆ ข้างหน้าด้านซ้ายมือครับเห็นแล้วครับป้ายข้างบนโฮมโปร เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายข้างหน้าเข้าสู่ห้างโฮมโปรได้เลยครับ เลี้ยวซ้ายตามไปเลยครับเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายเข้าถึงที่โฮมโปรแล้วครับเดี๋ยวเราหาที่จอดรถครับ ตรงไปก็ได้ขวามือก็ได้ครับ ขณะนี้ผมพาทุกท่านเดินทางมาถึง โฮมโปรราชพฤกษ์ ตำบลบางขุนกองอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่อง suanoi monggonnoi ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัยแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ